การหยุดความโกรธก็แค่ไม่โกรธ มันก็แค่ไม่โกรธ แล้วไอ้การไม่โกรธเนี่ยมันทำยังไงคะ จิตอะมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ความโกรธจัดอยู่ในสังขาร สังขารเป็นปกติของจิตที่จะต้องมีสังขารต้องมีความโกรธ แต่การที่เราไปข่มมันไว้ ไปข่มอารมณ์มันไว้ ไประงับมันไว้ทั้งๆที่สังขารมันจะผุดเกิดขึ้นมา ทั้งๆที่มันควรจะต้องถ่ายเทออกมา มันเป็นการที่เราอะไม่ได้เข้าไปเรียนรู้สังขารอะ เหตุของการที่เรายังมีตัวสังขารอยู่อะ ก็เพราะว่าอวิชชาในอดีตที่เราไม่เข้าไปรู้อริยสัจสี่ เราก็เลยมีสังขาร แล้วพอตอนเนี้ยเรามีสังขาร เรากลับจะอยากไปข่มมัน ปล่อยให้มันแสดงออก เพราะยิ่งข่มมันก็ยิ่งเหมือนยิ่งเด้งใส่หน้า แล้วเราจะเกิดการเรียนรู้อะไรอะคะ ในเมื่อเราข่มข่มข่มกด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  คืออริยสัจสี่อะเขาให้เข้าไปรู้นะ ให้เข้าไปรู้ให้เข้าไปดู เราเป็นแค่ผู้ดูผู้รู้ ปล่อยให้จิตมันเกิดสังขารของมัน ถ้าแบบฝึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วอะเราจะเห็นว่าสังขารมันไม่ใช่เรานะ สังขารมันจะแยกออกมาจากเราอีกทีนึง คือเราต้องเข้าไปสอนจิตก่อน สอนจิตเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน แต่ว่ามันจะมีแบบบางจังหวะบางช่วงอะที่เราเห็นจริงๆว่าเฮ้ยสังขารมันไม่ใช่เราจริงๆ คือมันแบบอยู่ๆมันจะด่ามันก็ด่าเอง คือเอาจริงๆนะ เหมือนสังขารวันนี้อะ คือบางคนคอมเมนต์อะ คอมเมนต์ก็คือ วันนี้ก็มีสังขารที่โกรธขึ้นมาเหมือนกัน แต่ก็จะเห็นว่าวันนี้ก็จะไม่ตอบโต้ใครเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เห็นไงว่าไอ้ตัวสังขารเนี่ย มันผุดขึ้นมาอ่ะ มันด่าเข้าไปรู้มัน แล้วสุดท้ายมันก็ดับอ่ะ แค่นี้เองอะค่ะ เราไม่ต้องไปข่ม ไม่ต้องไปข่ม แค่ว่าอย่าให้ไอ้สิ่งนั้นน่ะ มันมาแบบออกมาเป็นการกระทำให้เป็นกรรม